มีภาพลับ ยู เอฟ โอ จากกองทัพสหรัฐ เป็นภาพ ยู เอฟ โอ ที่ถ่ายเหนือกรุงแบกแดด ในสมรภูมิอิรัก ภาพที่ถูกถ่ายโดยนักบินสหรัฐ ถ่ายได้ตั้งแต่พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง และนักบินได้ส่งรายงานนี้ให้กับกระทรวงกลาโหมแล้ว แต่กลับไม่มีการเปิดเผย จนนักบินของสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยให้กับนักล่า ยู เอฟ โอ รวมทั้งเปิดเผยต่อสาธารณะในวันนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่มีวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ปรากฏขึ้นหลายแห่ง และถูกสหรัฐยิงตกหลายลำในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สมาชิกสภาคองเกรสคนหนึ่งเปิดเผยว่า สหรัฐได้เก็บกู้ซาก ยู เอฟ โอ อีกสามลำได้แล้ว หลังจากที่กู้มาได้ก่อนหน้านี้หนึ่งลำ โดยสามารถระบุได้ว่าหนึ่งลำนี้มาจากจีน แต่ข้อมูลการสืบสวนสอบสวนล่าสุดระบุว่า ยู เอฟ โอ อีกสามลำไม่ได้เกี่ยวข้องกับจีน แต่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนบนโลก และสหรัฐกำลังทำวิศวกรรมย้อนกลับจากเศษซาก ยู เอฟ โอ ทั้งสามลำนี้อย่างลับๆ มีรายงานว่าเทคโนโลยี ยู เอฟ โอ วัตถุลึกลับที่บินเหนือสหรัฐที่ถูกยิงตกนั้นกำลังถูกวิศวกรรมย้อนกลับอย่างลับๆ โดยรัฐบาลสหรัฐ มีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังดำเนินการวิศวกรรมย้อนกลับกับยานที่ถูกกู้คืนและสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก หลังจากมีวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้สี่ลำที่ถูกยิงตกทั่วสหรัฐอเมริกา ทิมเบอร์แชท สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐ วัย ห้าสิบเจ็ด ปีเชื่อว่าขณะนี้กำลังมีการศึกษาชิ้นส่วนที่ถูกกู้คืนจากวัตถุบินที่ถูกยิงตก เทคโนโลยีจาก ยู เอฟ โอ ที่ถูกยิงตกนั้นกำลังถูกทำวิศวกรรมย้อนกลับอยู่ในขณะนี้ โดยรัฐบาลสหรัฐอย่างลับๆ ทิมเบอร์แชท สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐ วัย ห้าสิบเจ็ด ปีเชื่อว่า เราได้ค้นพบยานและสิ่งมีชีวิตลึกลับได้จากยานที่ถูกยิงตกและกำลังแยกส่วนการศึกษาอยู่ในขณะนี้ เขากล่าวว่า ฉันคิดว่าตอนนี้มีหลายอย่างที่ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมย้อนกลับ แต่เราไม่เข้าใจ ความคิดเห็นของเขามีขึ้น หลังจากวัตถุบินสี่ลำถูกระเบิดจากท้องฟ้าเหนือทวีปอเมริกาเหนือในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วัตถุบินลูกแรกถูกระบุโดยเพนตากอนว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนและถูกเก็บกู้จากชายฝั่งเซาท์แคโรไลนา จีนระบุว่าเป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศ ที่รวบรวมข้อมูลอุตุนิยมวิทยาไม่ใช่บอลลูนสอดแนม แต่ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมยังไม่ยืนยันลักษณะของวัตถุบินที่เหลืออีกสามลำที่ถูกยิงตก โดยมันถูกยิงจากเครื่องบินรบของสหรัฐเหนือ阿拉สกา ทะเลสาบฮูรอนในรัฐมิชิแกนและแคนาดา เกรน แวนเฮิร์ก นายพลจากกองทัพอากาศสหรัฐไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ว่าอย่างน้อยมีหนึ่งลำอาจมีต้นกำเนิดมาจากต่างดาว โดยกล่าวว่าผมไม่ได้ตัดประเด็นใดออกไป เพนตากอนเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการเฝ้าติดตาม ยู เอฟ โอ ที่กำลังบินอยู่ทั่วสหรัฐในขณะนี้ โฆษกทำเนียบขาว แคลีน จีน ปีแอร์ กล่าวว่า ไม่มีสิ่งบ่งชี้ ว่าวัตถุบินเหล่านั้นมาจากต่างดาวหรือเป็นกิจกรรมจากนอกโลก และเสริมว่า ต้องการให้แน่ใจว่าคนอเมริกันรู้เรื่องนั้น แต่เหตุยิงโจมตีวัตถุบินที่ไม่ทราบชื่อเหนืออเมริกา ได้ก่อให้เกิดความสนใจอย่างมากต่อ ยู เอฟ โอ ทั่วโลก รัฐบาลสหรัฐกำลังตรวจสอบรายงานกว่า ห้าร้อยสิบ ครั้งที่เป็นการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องกับนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐ ย้อนหลังไปหลายสิบปี และรายงานจำนวนมากเกี่ยวข้องกับวัตถุบินที่บินอยู่เหนือฐานทัพที่เก็บอาวุธของกองทัพสหรัฐ จอห์น เคอร์บี้ โฆษกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติยืนยันว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งให้ทีมตรวจสอบ ผลกระทบเชิงนโยบายที่กว้างขึ้นสำหรับการตรวจจับวิเคราะห์และการกำจัดวัตถุทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อ ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและความมั่นคงของชาติ เมื่อปีที่แล้วเบอร์แชทกล่าวว่า เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น วันหนึ่งเครื่องบินของเราจะชนกับ ยู เอฟ โอ ต่างดาวเหนือพื้นโลกของเรา และมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ภาพลับจากกองทัพสหรัฐรั่วไหลออกมาเป็นภาพ ยู เอฟ โอ ทรงกระบอก ขนานนามพวกเขาเรียกมันว่า แบกแดดแฟนทอม เจเรมี คอเบล และจอร์จ คาแนปได้เผยแพร่ภาพที่ถูกอ้างว่ารั่วไหลโดยสมาชิกของกองทัพอากาศสหรัฐ เป็นภาพของ ยู เอฟ โอ ที่บินเหนือกรุงแบกแดด ประเทศอิรัก ที่ถ่ายได้ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีที่แล้ว นักข่าวสืบสวนสอบสวนได้เปิดโปงภาพถ่ายลับของกองทัพสหรัฐเกี่ยวกับวัตถุบินรูปทรงกระบอก ที่บินอยู่เหนืออิรัก และพวกเขาได้ขนานนามว่าเป็นปีศาจแบกแดด เจเรมี คอเบล และจอร์จ คาแนปได้แบ่งปันภาพที่อ้างว่าถูกปกปิดเป็นความลับ และถ่ายได้จากเขตความขัดแย้งในกรุงแบกแดด โดยกองทัพอากาศสหรัฐ โดยใช้โดรน รีปเปอร์ ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ภาพลับดังกล่าวถูกอ้างว่ารั่วไหลโดยสมาชิก ยู เอส เอ เอฟ ที่ผิดหวัง และคิดว่าเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ นั้นถูกกองทัพสหรัฐปกปิดไว้ และไม่นำมาเผยแพร่ ในคลิปวิดีโอ พวกเขาอ้างว่า วัตถุรูปทรงยาวและมีขนาดบางนี้ได้รับการกำหนดให้เป็น ยู เอ พี Unidentified Anomalous Phenomena อย่างเป็นทางการโดยกองทัพอากาศ อย่างไรก็ตาม ภาพดังกล่าวไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนที่กำลังสอบสวนวัตถุลึกลับ ยู เอ พี ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังดำเนินอยู่ แต่หน่วยงาน แอโร่ หรือ All Domain Anomaly Resolution Office ของกระทรวงกลาโหมก็ทราบเรื่องนี้ ในพอดแคสต์ภาพดังกล่าวมีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง เจเรมี คอเบลกล่าวว่า ตอนนี้รัฐบาลของเราได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัตถุลึกลับ แต่ก็ไม่เคยไขปริศนาเหล่านี้ได้สักที เขาอธิบายภาพต่อไปว่านี่เป็นวัตถุที่บางมากเมื่อเทียบกับความยาวของมัน หากคุณมองที่ด้านซ้ายบน คุณจะเห็นว่าสิ่งนี้ถูกถ่ายด้วยสีขาวร้อน ซึ่งหมายความว่าพื้นหลังจะร้อนกว่าภาพ พื้นหลังของภาพจะร้อนมาก อย่างไรก็ตาม ฉันยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าวัตถุนี้บินภายใต้การควบคุมการบิน ด้วยการควบคุมอัจฉริยะข้ามหน้าจอจากซ้ายไปขวา จอร์จ คาแนปตอบว่า ดูเหมือนตอร์ปิโดหรือจรวด แต่เจเรมี คอเบลยืนยันว่ามันไม่ใช่ตอร์ปิโด เพราะมันอยู่เหนือพื้นดิน และบินขนานไปกับพื้น คุณก็ดูว่านี่เป็นจรวดหรือไม่ คอเบลอ้างว่าวิดีโอนี้น่าสนใจ เพราะวัตถุไม่แสดงแหล่งที่มา หรือวิธีการบินแบบดั้งเดิมที่เรารู้จัก และไม่มีใครสามารถมองเห็นหรืออธิบายแรงขับเคลื่อนเชิงปฏิกิริยาของวัตถุลึกลับนี้ได้ มันมีระบบขับเคลื่อนที่เราไม่สามารถกำหนด และไม่รู้ว่ามันขับเคลื่อนได้อย่างไร แตกต่างจากวัตถุบินที่เราสร้างขึ้น ในขณะที่เขาแน่ใจว่าอะไรที่มันไม่ใช่ เขาก็ไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไร มันคือ ยู เอฟ โอ เขากล่าวต่อ เพนตากอนยังไม่ยืนยันหรือปฏิเสธความถูกต้องของภาพโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ